สวัสดีครับในช่วง Community for Life นะฮะ วันนี้ผมได้มีโอกาสมาเยี่ยมชมออฟฟิศของ Spider Team Thailand นะครับ แล้วก็บุคคลที่นั่งอยู่ข้างผม คุณพี่สุดหล่อท่านนี้นะฮะ ก็คือคุณพี่ภูมินทร์นิลเหลืองครับ ซึ่งเป็นผู้จัดการทั่วไปของ
สวัสดีครับ
Spider ครับสวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ตอนนี้มีโอกาสแล้วผมอยากจะสอบถามพี่นิดนึงครับว่า แนวโน้มเกี่ยวกับตลาดเกี่ยวกับแว่นสายตาหรือแว่นกันแดดทางกิจกรรม outdoor ในบ้านเรานะฮะ มีแนวโน้มเป็นยังไงบ้างฮะในในช่วงปีนี้แล้วก็ปี
อ๋อ
สองพันหก สองพันสิบหก
ปีคือต้องต้องบอกเงี้ยแนวโน้มนี่แบบดีมากเลยฮะคือช่วงปีสองปีที่ผ่านมาเนี่ยจะเห็นตลาดเนี้ยโตขึ้นมหาศาลเลย
ครับ ครับ อืม
แล้วก็เอ่อมียี่ห้อไม่กี่ยี่ห้อที่เป็นที่รู้จักกันในวงการนะครับเราก็ได้ทำยี่ห้อ
ครับ
Spider มาแล้วก็ประมาณ สองสาม ปี
อือฮึ
แล้วก็เน้นตลาดจักรยานมาตลอดเลย
อืม
แล้วก็เราก็โชคดีที่ตลาดจักรยานมีการเติบโตอย่างต่อเนื่องแล้วก็โตสูงด้วยฮะ
ค่อนข้างสูงด้วยและเร็วด้วยใช่ไหมฮะ
เร็วด้วยฮะเร็วด้วยฮะ
อืม
สไปเดอร์นี่แบบเป็นที่เราเข้ามาก็เนื่องจากว่าเอ่อนอกจากว่ามีความต้องการในตลาดแล้วเนี่ยมันเป็นแว่นที่ต้องบอกว่าเป็นแว่นที่สร้างออกมาสำหรับกิจกรรมนี้โดยเฉพาะจริงๆ
ครับ อืม ตอนนี้เอ่อทาง Spider นะครับวาง positioning ของ Spider ไว้ในกลุ่มตลาดไหนยังไงบ้างฮะ
อ๋อเอิ่มจริงๆแล้วเนี่ยที่เราไปตามงานจักรยานต่างๆแล้วก็ไปสปอนเซอร์นักกีฬา
ครับ
ระดับมืออาชีพระดับชาติจริงๆก็เนื่องจากว่าเราต้องการให้ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มไหน
อืม ครับ
ไม่ได้มอง Spider เป็นของที่เป็นไลฟ์สไตล์อย่างเดียวแต่ว่ามองเป็นของที่เป็น performance จริงๆนะครับมีคุณภาพในการที่จะสามารถเอาลงแข่งได้จริงๆเพราะฉะนั้นตรงส่วนนี้สำคัญมากฮะแล้วในราคาที่
อืมครับ อือฮึ เยี่ยมเลย เยี่ยมเลย จับต้องได้
ไม่จับต้องได้อย่างเดียวเห็นแล้วไม่ซื้อนี่ก็
คุณต้องคุณต้องใจแข็งมากเลย
เสียดาย <laughs> เสียดายครับฮะฮะ
ครับ ผมเห็นล่าสุดนะครับในงานบางแสน Criterium สองพันสิบห้า
ฮะ
ไม่แน่ใจว่าทาง Spider เนี่ย มีนโยบายที่จะสนับสนุนงานเกี่ยวกับจักรยานในปี
ฮะ
สองพันสิบหก ต่อไปยังไงบ้างครับ
อ๋อฮะ อ๋อมีฮะอย่างที่บอกเมื่อกี้ฮะคือมันสำคัญมากที่ที่ลูกค้าของเราเนี่ย
ครับ
end consumer เนี่ยเขาทราบว่านอกจากว่าเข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 าคุ้นเคยกับยี่ห้อแล้วเนี่ยเขาได้รับทราบด้วยว่าคนที่ใช้เนี่ยเป็นนักปั่นจริงๆแล้วก็เขามั่นใจยี่ห้อเพียงพอที่ใช้แข่งจริงๆนะครับอันนี้สำคัญมากครับ
อืม ครับ อือฮึ
เพราะฉะนั้นเราคงจะออกงานอยู่เรื่อยๆฮะ
ก็คือมีการสนับสนุนอย่างต่อเนื่องแน่นอน
ใช่ใช่ฮะ
คราวนี้ผมเห็นเยอะแยะมากมายเลยตรงหน้า
อ่าฮะ
มีตัวไหนที่เป็นนวัตกรรมหรือว่าเทคโนโลยีที่ล่าสุดที่เราภูมิใจนำเสนอของ Spider บ้างไหมครับ
อ๋อ คือถ้าพูดก็ ตัว Offshoot นี้ก็จะเป็น แว่น ที่ค่อนข้างเบาทีเดียวแล้วที่สำคัญคือว่า
อือฮึ
สวยแล้วก็ใส่ได้ นะฮะ แต่ว่า มันจะเป็นแว่นที่ค่อนข้างจะทนทานมากเลย คือเหมาะกับการที่เราทำกิจกรรม outdoor ฮะ คือเรานั่งทับเนี่ยมันไม่แตก
ไม่แตกเลย
ไม่แตกฮะ ผมเคยขับรถ
ครับ
ทับเลนก็ไม่เป็นไร
ฮะขับรถทับยังไม่แตกเลยพี่
ไม่แตกฮะ ไม่แตกเพราะว่าเลนเขาเหนียวมาก เหตุผลที่ต้องทำอย่างนี้เนื่องจากว่าเวลานักกีฬาแข่ง
อืม
หรือใส่เวลาใส่แข่งเนี่ยฮะ
ครับ
มันจะมีเศษหินเศษอะไรบินเข้าตลอดเวลา แล้วพวกนี้อันตรายมากกับสายตา ถ้าเกิดเราทำแว่นหรือทำเลนไม่ดีเนี่ย
อืม
มันก็อันตรายกับ กับคนที่ขี่คนที่ใช้นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นตรงส่วนนี้มันเป็นจุดขายของเขาฮะ
ครับ
ถ้าเกิด performance เขาไม่ผ่านเนี่ย เราแน่นอนเราไม่เอาเข้ามาอยู่แล้วนะครับ ประกอบกับที่ว่า รุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่ใช้ Fusion Lens Fusion Lens ก็คือว่ามันจะรวมคุณสมบัติของเลนส์มันจะเป็น พวก photochromic พวกพวก
อืม
light adaptive อะไรพวกนี้เข้ามารวมตัวกันในนี้
ครับ
เป็นรุ่นที่ขายดีมากสำหรับเราเพราะว่าคนเห็นคุณสมบัติของเขาแล้วเนี่ย
อืม
เทียบกับราคาที่ที่ที่เราขายอยู่เนี่ยแบบคุ้มมากครับ กีฬาประเภทความเร็วเนี่ยฮะ อุปกรณ์ ทุกอย่างจะเน้นความแน่นอนเรื่องของ safety แต่ว่าเรื่องของความเบาเนี่ยเป็นหลักเลยฮะ เพราะฉะนั้นแว่นของเราทุกตัวนี้รับรองใส่ไปเหมือนกับว่าเราไม่ได้ใส่แว่นเลยฮะ
ก็คือกระชับเบาใส่
เบามาก
รู้สึกเหมือนไม่ใส่อะไรเลย
ใช่ฮะ ใช่ฮะ
โอ้เยี่ยมเลยอันนี้
ใช่ครับ
ครับ เป็นไงบ้างครับอ่าหลังจากที่ได้ฟังคุณสมบัติต่างๆแล้วก็แนวโน้มของการตลาดเรื่องแว่น Spider นะฮะทำให้รู้สึกว่าน่าสนใจมากเลยเดี๋ยวตอนนี้ถ้าเกิดใครยังมองหาแว่นตัวใหม่นะครับผมแนะนำเลยตัวนี้ Spider ใช้ได้เลย วันนี้นะครับ Community for Life ต้องขอบคุณพี่ภูมินทร์และก็ Spider Team Thailand มากเลยนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
อยากไปอยู่ใกล้ๆเธอ อยากไปยืนข้างๆกาย ทุกนาทีมันคงจะมีความหมาย อยากจะทำความรู้จัก อยากจะเข้าไปทักทาย จะได้ไหม อยากบอกเธอให้เธอรับรู้ ว่าบนโลกนี้ยังมีคนคนนี้อยู่ แอบคิดถึงโดยที่ตัวเธอไม่เคยรู้ แอบมองเธออยู่ทุกที เปิดใจแล้วให้โอกาสฉัน สักที อยู่ข้างๆเธอ โอ้ อยู่ตรงนี้ อยากจะอยู่ข้างๆเธอ